ช่วงนี้บรรยากาศการเลือกตั้งในไทยคึกคักขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ความตื่นตัวไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ คนไทยในสหรัฐก็ตื่นตัวกับการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างมาก โดยเฉพาะการลงทะเบียนเพื่อเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร คนไทยก็ให้ความสำคัญอย่างมากนะคะ ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตก็มีมาตรการเพื่อดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับคนไทยที่เตรียมพร้อมกับการเลือกตั้งด้วยค่ะ รายงานชิ้นนี้เป็นความร่วมมือระหว่าง Thai PBS กับ VOA ไทย รายงานโดยคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ ผู้สื่อข่าว VOA ไทย ประจำกรุงวอชิงตัน สหรัฐอเมริกาค่ะ
ก็นานแล้วก็อยากจะลองดูว่าถ้าเปลี่ยนอยากให้ระบบที่ไทยเป็นประชาธิปไตยจริงๆอยากจะเห็นว่า มันน่าจะเปลี่ยนไปได้ดีมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ
ตื่นเต้นครับเพราะว่าคนอย่างคนในสำนักงานเนี่ยผมกับภรรยาเป็นคนลงเลือกตั้งในระบบคนแรกครับเขาก็ถามว่าลงทะเบียนแล้วหรือยังอะไรลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความตื่นตัวครับสำหรับในสำนักงานผม
แล้วเราก็ดีใจมากเลยที่มีการเลือกตั้งแล้ว รอมานาน <laughs> อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ชาวไทยในสหรัฐต่างตื่นตัวต่อการใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งกันอย่างมาก แต่การจะมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งของชาวไทยในต่างประเทศนั้น ผู้ใช้สิทธิ์จำเป็นต้องลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเป็นสิ่งแรก ซึ่งขณะนี้ทางสถานเอกอัครราชทูตไทย และสถานกงสุลไทยทุกแห่งในสหรัฐ เปิดบริการและรณรงค์ให้ชาวไทยในอเมริกาเข้ามาลงทะเบียนเพื่อมีส่วนร่วมกับการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ให้มากที่สุดค่ะ นายธานีแสงรัตน์เอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตัน บอกถึงความตื่นตัวของคนไทยในอเมริกาต่อการเลือกตั้งครั้งนี้ว่า
ก็มีความตื่นตัวมากนะครับ อย่างคราวที่แล้วเนี่ยในการลงทะเบียนเนี่ยมีผู้ลงทะเบียนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับที่สถานทูต 4,000 กว่าคนนะครับ เราก็รับการลงทะเบียนมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับ นับถึงวันนี้เนี่ยลงทะเบียนไปแล้ว1,000 กว่าคนนะครับ ก็ประมาณ1 ใน 4นะครับ ก็ถือว่า เวลาที่เหลือเนี่ยก็หวังว่าจะมีพี่น้องประชาชนคนผู้มีสัญชาติไทยนะครับมาลงทะเบียนเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นกว่าคราวที่แล้ว
ส่วนประเด็นข้อกังวลของชุมชนไทยในต่างประเทศเกี่ยวกับกรณีบัตรตกหล่น ทางเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันให้ความเชื่อมั่นว่าจะดำเนินการทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าบัตรเลือกตั้งของชาวไทยในอเมริกาจะถึงที่หมายตามกำหนดเวลาค่ะ
ก็จะดำเนินการอย่างดีที่สุดนะครับที่จะให้ส่งบัตรคะแนนของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งกลับประเทศไทยได้อย่างทันเวลานะครับ เราก็จะพยายามอย่างดีที่สุด เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญระดับสูงสุดนะครับของฝ่ายกงสุลแล้วก็ตัวผมเองครับ
สำหรับมุมมองของคนไทยที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งในอเมริกาต่างมองว่าการลงทะเบียนทำได้ง่ายและสะดวก พร้อมกับย้ำว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อกำหนดอนาคตประเทศค่ะ
ผมมองว่าก็ ลงทะเบียนก็ไม่ยากครับ ในหัวข้อที่จะให้กรอก ก็ไม่ได้ซับซ้อนครับครับลงทะเบียนไม่ยากครับง่ายครับครับ
หนึ่งพลังหนึ่งเสียง สำคัญมากนะคะ มันช่วยทำให้ ประเทศชาติ ดำเนินการ ไปอย่างที่เราอยากให้เป็น อย่าลืมนะคะ คุณมีพลังหนึ่งพลัง ใช้ให้เกิดมากที่สุด เกิดประโยชน์มากที่สุด และเราเป็น ผู้กำหนดอนาคตของลูกหลานเราด้วย ว่าจะเป็นไปอย่างไร
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของคนไทยในต่างแดนจะมีความหมายในการเลือกตั้งครั้งนี้ขึ้นอยู่กับขั้นตอนสำคัญนะคะ ในการลงทะเบียนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรภายในวันที่ 9 เมษายนนี้ค่ะ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ VOA ภาคภาษาไทย รายงานจากกรุงวอชิงตัน สหรัฐอเมริกาค่ะ